คำชะโนดคือป่าที่เต็มไปด้วยเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องลี้ลับ เรื่องอาถรรพ์ และมันคือป่าที่มีตำนานที่ชาวบ้านไทยในภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือและชาวลาวให้ความนับถือ เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของเมืองนาคินและวังพญานาค ต้นตำนานแห่งแม่น้ำโขง เป็นป่าที่มีความน่าสนใจในแง่พฤกษศาสตร์ที่โลกต้องทึ่ง กับต้นคำชะโนดที่มีอายุนับร้อยปี และมีอยู่ที่เดียวณป่าคำชะโนดแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้น เคยมีคนคิดเอาต้นชะโนดไปปลูกที่อื่น แต่ไม่นานก็ต้องเอากลับคืนมาที่เดิม เพราะชีวิตการงานไม่ก้าวหน้าชีวิตครอบครัวมีแต่ความเดือดร้อน ขนาดแค่เอาเมล็ดหรือส่วนใดส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นใบแห้งๆออกจากป่า สุดท้ายก็ต้องเอามาคืนกันหมด ทองอินปักเสติ ชาวบ้านโนนเมือง ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ๆกับป่าคำชะโนด ได้กล่าวไว้ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าของป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ตำนานลึกลับผีจ้างหนัง ป่าอาถรรพ์แห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่เลื่องชื่อ เรื่องความน่ากลัวชั่วข้ามคืน เพราะเรื่องเล่าผีจ้างหนังที่คำชะโนด คนอีสานเรียกผีบังบด หรือเมืองลับแล ไม่สามารถมองเห็นได้ทั่วไป นอกเสียจากว่าจะมีอะไรดลใจให้เห็น มีเรื่องเล่าว่าเมื่อพ.ศ. 2532 ธงชัยแสงชัย เจ้าของบริษัทหนังเล่ดังกล่าวได้เล่าว่า ตนเองถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่ง ให้ไปฉายหนังกลางแปลงที่งานวัด ที่หมู่บ้านวังทองแถวป่าคำชะโนด ด้วยเงินจำนวน 4,000 บาท แต่มีข้อแม้คือต้องฉายจบแค่ตี 4ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันหลังกลับมามอง หลังจากที่วางเงินมัดจำเสร็จ เจ้าของหนังก็จัดแจงเตรียมอุปกรณ์สัมภาระฟิล์มหนังที่จะนำไปฉาย ไปกับลูกน้อง4คนรวมเป็น5คน โดยขึ้นรถบรรทุก6ล้อมีหลังคา ออกจากตัวจังหวัดบ่ายแก่ๆ ขับรถเข้าไปแถวป่าคำชะโนดก็เริ่มมืด ยิ่งขับไปตามเส้นทางที่คนว่าจ้างบอก ก็ไม่เห็นว่าจะเจอหมู่บ้านหรือคนที่จะมารับ จึงนึกว่าหลงกัน ระหว่างจอดรถว่าจะย้อนกลับไปดีหรือไม่ ก็มีผู้หญิง2คนใส่ชุดดำมาร้องเรียกว่าจะนำไปที่วัด คนขับที่เป็นเจ้าของหนังก็รับขึ้นรถ แต่แกก็สงสัยว่า2คนนี้โผล่มาจากไหนในที่มืดๆอย่างนี้ พาหนะอะไรก็ไม่มี เมื่อขับเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ยิ่งชวนให้สงสัยว่าทำไมไม่มีเสียงลำโพงออกมาจากวัด ไม่มีเสียงหมอลำหรือการละเล่นอะไรเลย พอไปถึงหมู่บ้านก็มีคนมารับ แต่แปลกว่าทุกคนใส่เสื้อสีขาวกับดำ ถ้าเป็นผู้ชายใส่ชุดขาว ผู้หญิงใส่ชุดดำ แยกให้เห็นชัดเจนแม้แต่เด็ก แต่แปลกที่ทุกคนทาหน้าขาวหมด เหมือนใช้ครีมพอกหน้า เป็นที่น่าสงสัยว่าพวกเขานั้นทำไมแต่งชุดอย่างนั้น เพราะไม่มีใครใส่เสื้ออย่างอื่นเลย นอกจากชุดขาวและดำ เมื่อถึงที่แล้วทุกคนก็เริ่มตั้งจอภาพยนตร์ เดินสายไฟและเปิดเครื่องปั่นไฟ ระหว่างที่กำลังกุลีกุจอติดตั้งก็เริ่มเห็นคนทยอยมานั่งดูหนัง แต่จะแยกชายหญิงชัดเจนไม่นั่งรวมกัน และปกติงานวัดจะต้องมีแม่ค้าแม่ขายมาขายน้ำ ขายถั่ว ขายปลาหมึกย่าง แต่ที่นี่กลับไม่มีสักคน พอติดตั้งเสร็จก็เริ่มฉายหนัง หนังที่เอาไปมี4เรื่อง เรื่องแรกเป็นหนังสงคราม เรื่องที่2เป็นหนังตลกแอคชั่น เรื่องที่3 4เป็นหนังผี ระหว่างฉายคนพากย์ก็พยายามยิงมุกตลก แต่ไม่มีใครหัวเราะและแสดงอารมณ์ใดๆเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไปฉายที่ไหน คนก็จะหัวเราะตลอด จนเริ่มฉายเรื่องที่3ที่เป็นหนังผี สังเกตท่าทางคนที่มาดูเริ่มตั้งใจดู ทั้งที่บรรยากาศตอนนั้นก็เที่ยงคืนดูน่ากลัวมากๆ ระหว่างนั้นเจ้าภาพก็จัดข้าวต้มถ้วยเล็กมาให้ทีมงานฉายหนังกินกัน ทางทีมงานเห็นแล้วก็ละเหี่ยใจ มีแต่ข้าวต้มซีดๆกับเนื้อชิ้นเล็กๆ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจทางทีมงานก็เลยกิน ปรากฏว่าเป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาและก็อิ่มมากด้วย หลังจากฉายหนังจบถึงตี 2ผู้คนก็แยกย้ายกันกลับ แป๊บเดียวก็สลายไปหมด ไม่มีใครเหลืออยู่เลย ทางทีมงานก็เริ่มเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ โดยมีผู้หญิง2คนนั่งรถออกมาส่ง ก่อนจะร่ำลาก็จ่ายค่าจ้างที่เหลือ ซึ่งเป็นเงินเหรียญทั้งหมด พอออกมาส่งถึงปากซอย ผู้หญิง2คนนั้นก็ลงจากรถ พอรถออกตัว คนขับที่เป็นเจ้าของหนังกลางแปลงก็หันกลับมาดูก็ไม่เห็นผู้หญิง2คนนั้นแล้ว หลังจากกลับมาถึงบริษัท ธงชัยก็เกิดความสงสัย จึงเช็คประวัติผู้ว่าจ้างที่ถ่ายเอกสารให้ตอนวางมัดจำ ก็พบตัวว่ามีชื่อนี้จริง แต่เจ้าตัวบอกไม่เคยไปว่าจ้างใครไปฉายหนังตามวันเวลาที่บอก และนายจำปาก็บอกว่าเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ตนเองป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่สามารถลุกไปไหนได้ แล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนเข้าไปในตัวจังหวัดเพื่อที่จะเข้าไปว่าจ้างหนัง เรื่องนี้มีพยานอยู่หลายคน และชาวบ้านก็ได้ยินเสียงพากย์หนังอย่างชัดเจน แต่ไม่ได้เป็นการจัดงานอยู่ที่วัดอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นพวกชาวบ้านก็ต้องรู้ เมื่อสงสัยจัดก็เลยสอบถามไปทางเจ้าอาวาสที่เอาหนังไปฉาย ทางเจ้าอาวาสก็บอกว่าในวันนั้นที่วัดไม่ได้มีการจัดงานแต่อย่างใด แต่เจ้าอาวาสเล่าว่าในคืนวันที่เจ้าของหนังบอกว่ามีการจ้างฉายหนัง ที่ป่าคำชะโนดมีเสียงซู่ๆเหมือนกับเสียงพายุพัดเข้ามา ทั้งๆที่คืนนั้นไม่มีลมใหญ่พัดมาจากไหนเลยทำให้เจ้าของหนังนั้นแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมาก และยังหาคำตอบว่าใครจ้างหนังไปฉายที่ป่าคำชะโนดไม่ได้ และนี่ก็เป็นตำนานลึกลับผีจ้างหนัง ถึงแม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปถึง 29 ปีแล้วก็ยังมีคนกล่าวขานถึง